ำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นทำและในความแตกต่างนั้นเนี่ย มันมีเสน่ห์ มันมี keyword มันมีทางลัด ที่จะทำให้เราสอบติด ในครั้งแรกแล้วได้บรรจุในบัญชีนั้น ทุกตำแหน่ง ผลลัพธ์ก็คือตัวรองเอง ไม่ว่าจะมีการสอบอะไรก็แล้วแต่ ลองใช้วิธีนี้มาโดยตลอด และไม่เคยพลาดแม้แต่สนามเดียว เชื่อไหมคะว่า คุณเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และไม่จำเป็นต้องเก่ง อย่าคิดว่าเราเป็นคนเก่งนะ เราก็ไม่ได้เป็นคนเก่ง เป็นคนหลังห้อง เป็นเด็กหลังห้อง เกรดเฉลี่ยมัธยมไม่เคยเกิน สองจุดแปด เลย ถามว่า เราต้องเก่งขนาดไหน ถามว่า เอาอะไรมาเก่ง ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้แล้วนะคะว่าคุณเองก็สามารถทำได้ คุณเองก็สามารถสอบรับราชการได้ในครั้งแรก และได้บรรจุในบัญชีนั้นเลย ซึ่งมันมีวิธีลัด มันมีคีย์ลัด แบบง่ายๆ สบายๆ นะ คุณเคยลองเอาไปใช้หรือเปล่า คุณเคยลองแต่จะทำตามคนอื่น แล้วคุณมีวิธีของคุณเองหรือยัง ถ้ายังไม่มีในคอร์สเรียนออนไลน์ของเราเนี่ย ลูกศิษย์ก็มาลง ติวโค้งสุดท้ายสอบรับราชการ ซึ่งมันง่ายอะ แล้วแบบ คือไม่ต้องเหนื่อย จะต้องไปตามใคร จะต้องไปติวบ่อยๆ แล้วไม่ได้อะไรกลับมา คุณทำแล้วคุณต้องได้ ไม่ใช่อะไรก็ได้ แล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่ใช่ทำเป็นร้อยเป็นพัน เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน แล้วผลลัพธ์ไม่ได้อะไรเลย เราเลือกที่จะหาวิธี เลือกที่จะทำตามคนที่เขาสำเร็จ โดยลัดอ่ะ โดยวิธีลัดอ่ะ ดีกว่าไหม ใช่ไหม?